พระท่านนายอิลฮัม อาลีเยฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน กรุงบากู ในโอกาสวันสาธารณรัฐและวันชาติของสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอาเซอร์ไบจาน พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชราจารย์พัดบุญยกาโม วันนี้ที่วัดทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชราจารย์หลวงปู่พัดบุญยกาโม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะจากพระครูวิวัฒน์บุญญากรเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์ไพศาลศาสนกิจมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดทานทหารจังหวัดนครสวรรค์มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปคือพระครูปลัด1พระครูสังฆรักษ์1พระครูสมุ1และพระครูใบดีการ1พระราชมงคลวชราจารย์พัดบุญยกาโมเป็นบุตรของนายพุทธและนางแก้วก้อนจันเทศเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 ที่บ้านสะทะเล ตำบลย่านมัดซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เมื่ออายุ 24 ปี ได้เข้าอุปสมบท ณ วัดสะทะเล จังหวัดนครสวรรค์ และได้รับฉายาว่าปุญญกาโม จากนั้นได้ศึกษาพระธรรมและเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญสืบต่อไปจนเป็นที่เคารพศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครสวรรค์และใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดฐานทหารจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 แก่โรงพยาบาลศรีสะเกษจำนวน 3 เครื่อง ในการนี้นายแพทย์ชลวิทย์ เหลาทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษนำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลศรีสะเกษพร้อมทีมแพทย์ พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ร่วมพิธีรับมอบ ทั้งนี้จากการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยส่งผลเป็นวงกว้างทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลต่างๆเป็นจำนวนมาก ขณะที่หลายโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ด้วยทรงห่วงใยและทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆมาจัดซื้อเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 จำนวน 540 เครื่อง ซึ่งเครื่องออกซิเจนพระราชทานเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยในภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนอันเป็นการเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตจากอาการป่วยหนักได้มากยิ่งขึ้นซึ่งการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ได้สร้างขวัญกำลังใจแก่คณะผู้บริหารโรงพยาบาลศรีสะเกษทีมแพทย์พยาบาลตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ได้ทุ่มเทเสียสละอย่างหนักในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 มาโดยตลอดเพื่อให้ผู้ป่วยหายจากโรคโควิด -19 ทุกคนสำหรับจังหวัดศรีสะเกษมียอดผู้ป่วยสะสมจำนวน 379 คน รักษาหายแล้ว 241 คน รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 135 คน และเสียชีวิต 3 ราย ซึ่งแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ต่างปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นายกฤษดาบุญราชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเพื่อประกอบอาหารและนำส่งมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยด้วยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งขึ้นระหว่างวันที่ 28 พฤษภาคม ถึง 6 มิถุนายน 2564 ด้วยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขึ้นในประเทศไทย สภากาชาดไทยได้จัดตั้งครัวพระราชทานสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการช่วยเหลือประชาชนด้านอาหารในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยปัจจุบันจังหวัดนครสวรรค์เป็นครัวพระราชทานแห่งที่ 7 ในโอกาสนี้ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยยากไร้ในพื้นที่ตำบลกลางแดด ตำบลตะเคียนเลื่อน และตำบลนครสวรรค์ตก พร้อมกับมอบอาหารพระราชทาน น้ำดื่ม ชุดทานน้ำใจกู้ชีวิต ฝ่าวิกฤตโควิด -19 จำนวน 3 หลังคาเรือน สำหรับอาหารพระราชทาน ได้มีการประกอบอาหารปรุงสดใหม่ เน้นการแต่งกายตามมาตรฐาน คือสวมหมวกคลุมผม สวมผ้ากันเปื้อน สวมหน้ากากอนามัย และสวมถุงมือ รวมถึงการแจกจ่ายอาหารพระราชทานที่มีการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งในวันนี้ได้นำอาหารพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์และอำเภอลาดยาวจำนวนทั้งสิ้น 3,300 ชุด ซึ่งประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน 99 บาทในโครงการพลังใจ 99 บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่ง เพื่อลดความเสี่ยง ป้องกันและเยียวยา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผ่านการดำเนินงานของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สำนักงานบริหารจัดการเหล่ากาชาด สถานีกาชาด เหล่ากาชาดจังหวัด และกิ่งกาชาดอำเภอ ด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-Donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สำนักสาขาสีลม ชื่อบัญชีธนาคารสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001-1-34567-0 หรือธนาคารกรุงไทย สาขาสุรวงศ์ ชื่อบัญชี สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 023-6-06799-0 หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 1664 วันนี้ที่ห้องประชุมกุญชรสุภสร ที่ห้องประชุมกุญชรสุภศรีอำเภอ จังหวัดสุรินทร์ในอาคาร 100 ปีโรงพยาบาลสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นางสาวจุฬารัตน์สุขสวัสดิ์เชิญทรัพย์ส่วนพระองค์และข้าวหอมมะลิในโครงการเกษตรอาทิตยาธรจำนวน 1,000 กิโลกรัมไปมอบให้แก่โรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่รับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวและมีพระประสงค์ในการช่วยเหลือในด้านอาหารแก่ผู้ป่วยที่กำลังเข้ารับการรักษาตัวอยู่ในขณะนี้ โดยมีนายแพทย์ประวีณ ตันทประภา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์เป็นผู้รับมอบทรัพย์ส่วนพระองค์และข้าวหอมมะลิประทาน ซึ่งโรงพยาบาลจะนำไปเป็นทุนในการดูแลและช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด -19 ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป ปัจจุบันโรงพยาบาลสุรินทร์ดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ระดับวิกฤตที่รักษาตัวในโรงพยาบาลรวมถึงได้สนับสนุนทีมแพทย์และเครื่องมือแพทย์แก่โรงพยาบาลสนามเพื่อดูแลผู้ป่วยภายในเขตพื้นที่รับผิดชอบของจังหวัดสุรินทร์ซึ่งการได้รับพระเมตตาในครั้งนี้คณะแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสุรินทร์ต่างปลาบปลื้มและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบเพื่อใช้ในโครงการกล่องอาหารปันสุขซึ่งวัดปทุมวนารามราชวรวิหารมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์ได้สนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจัดขึ้นเพื่อส่งมอบกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชุมชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 โดยในวันนี้ได้เชิญอาหารที่ประกอบจากวัตถุดิบพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนชุมชนตรอกสลักหินหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ราชกรีฑาสโมสรโปโลคลับจุดตรวจคัดกรองเชิงรุกที่ศูนย์เยาวชนบ่อนไก่บุคลากรทางการแพทย์ศูนย์สาธารณสุข 5 จุฬาลงกรณ์ บุคลากรทางการแพทย์ศูนย์สาธารณสุข 16 ลุมพินีและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเขตปทุมวันรวมทั้งสิ้น 650 ชุดสำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสมทบทุนโดยการเสด็จพระราชกุศลและส่งมอบสิ่งของสนับสนุนโครงการกล่องอาหารปันสุขได้ที่บัญชีวัดปทุมวนารามธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ 218-270241-5 วันนี้ที่อาคารเรียนรวม 611 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเขตดุสิตได้จัดกิจกรรมจิตอาสาในการทำความดีสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเพื่อส่งมอบแรงใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีบุคลากรทางการศึกษานักศึกษาและนักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมในรูปแบบการประกอบอาหารซึ่งในวันนี้ได้ประกอบอาหารในเมนูเส้นเล็กแห้งลูกชิ้นปลาหมูเด้งพร้อมด้วยผักผลไม้อบกรอบเพื่อนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศจำนวน 200 กล่องและโรงพยาบาลเมืองสมุทรปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการจำนวน 200 กล่องนอกจากนี้ยังมอบวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหารแก่โรงพยาบาลดังกล่าวเพื่อใช้ในการประกอบอาหารสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยพร้อมด้วยแอลกอฮอล์ล้างมือ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวได้น้อมนำแนวพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการมุ่งบำบัดทุกข์บำรุงสุขในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยมาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาโดยการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมทั้งนี้จะมีจิตอาสาหมุนเวียนไปบรรจุอาหารและนำส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในแต่ละวันด้วยกิจกรรมดังกล่าวได้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1-6 มิถุนายน พุทธศักราช 2564